ลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
Oh, let me up with a bright smile.
อ้าวสวัสดีครับ ข้างหลังเห็นจักรยานเยอะๆแน่นอน วันนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดจักรยาน TOT แจ้งวัฒนะเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ เป็น นัดแรกของต้นปี 67 นะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่า ร้านค้ามากันเยอะเหมือนเคยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราจะพาไปดูเจาะไปที่เฉพาะ ของแปลกๆ แล้วก็ของเด็ดๆที่มา ขายกันที่ตลาดนัดจักรยาน TOT วันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมด้วย แต่ว่า จะเน้นไปที่เจ๋งๆ แล้วก็แปลกๆ แล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูกันครับ <laughs> อ้าวสวัสดีครับพี่ <laughs> ดูว่าใครไปยืนมอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งของแปลกนะครับ <laughs> ได้อะไรครับพี่อยู่นี่
จ้าเอ๋
โอ้โห
ได้นี่มา
มีโกโปรด้วย
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
500 บาท
500 บาท โปรไฟล์ดีไซน์
ถือว่าโอเคนะ
คู่ละนะพี่ไม่ข้างละ
500 บาทครับ
โอเค เดี๋ยวไปเดินก่อนนะพี่ สวัสดีครับ โอ้กล้องสวยกล้องสวย เดี๋ยวมาร้านแรก มีเฟรมด้วยเฟล ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ
อันนี้ก็เจ๋ง คันจิ๋วเลยนะเนี่ย คันเล็กๆเท่าไหร่ครับพี่
อันไหนครับ
อันนี้
อันเล็กๆนี่ราคาเท่าไหร่
เอ้ยร้านพี่ชื่อร้านอะไรนะ
ในเพจไว้ดีๆครับ
ไบดีๆผมก็ลืมชื่อ
ชื่อเพจไบดีๆ
ไบดีๆครับ โอเค นี่โอลินะ โอ้นี่เจ๋ง ร้านนี้รถสวยนะครับ เบอร์ดี้ก็ยังอยู่นะ BD1 BD1 ตัว monocoque นะ ตัวนี้แต่งเต็มเลย ไบดีๆนะครับ อยู่แถว บางนาตราดนะครับ อยู่ในเชียงกงนะ โอ้โห รถสวยจริงๆวันนี้ ร้านนี้รถสวยตลอดนะ นี่ ใบพอร์ตมิ้นก็ยังอยู่นะครับอันนี้พับแปลกๆเมื่อกี้แอบเห็นตรงนี้ โอ้ Pacific Beach สวยเลยคันนี้ พยายามเจาะไปที่คันเจ๋งๆแล้วกันเนาะ เพราะในตลาดรถจะมีเยอะมาก
ไปญี่ปุ่นมามันให้ผมมาแค่นี้เอง
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไป
อ๋อเหรอครับ มันจะเหมือนกัน มันจะเป็นฝาแฝด อ๋อครับผม ไม่สังเกต
เนี่ยคนก็เยอะเช่นเคยนะครับทุกเสาร์ ต้นเดือนนะครับ คนเยอะมากเลย นี่ วินเทจเลยคันนี้มีราคาติดด้วย 5,900 เอง แจนเซ่นนี่โอ้คันนี้ 6,900 วินเทจสวยเลย BMX 24 ก็มีนะครับ นี่เผื่อใครหาอยู่ 4,500 เองเหรอ ตะเกียงรถโบราณอ่ะดูโอ้ อย่างนี้ก็มีอ่ะ นี่พวกเกียร์ดุมเก่าๆนะอันนี้ร้านนี้รถโบราณนะครับ คุณพี่ชื่อร้านอะไรครับผม ใช้ชื่อร้านอะไรเหรอครับ ราม
รามาทูโอไบ
อ๋อรามา2โอไบโอเคครับ พวกของวินเทจนะครับรถโบราณนะครับ สวยเลยบลูโอ้โหดูแปลกมาก <laughs> เฟี้ยวมากเลย ขอบคุณนะครับ อ่ะไปกันต่อ นี่เรามาเดินมาอีกฟากอาคารหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ ของเยอะเช่นกันเดี๋ยวเราเดินเจาะๆหน่อย ก็มีเสื้อผ้ามีของกระจุกกระจิกของมือสองอะไรก็มีนะฮะ โอ้เสื้อชินเนอรี่ โอ้ร้านนี้ สวยนะ พวกเสื้อเจอร์ซี่งานเก่านะครับ อาหารก็มีโอ้โหได้กินแล้วหิวอีกแล้ว โอ้คันนี้สวยคันนี้สวย Neo Bike คันนี้รถอะไรเนี่ย Play Pack โอ้ โอ้มีทัวเกียร์ด้วย อันนี้ราคา 2,500 เองโอ้ราคาดีด้วย ไม่พับนะไม่พับ โอ้ 2,500 เองอ่ะใครสนใจก็ นี่นะครับเบอร์อยู่นี่นะโอเคมาลุยชีเพแพ็ค อ้าวไปต่อ มีของหลากหลายนะครับ อะไร part ต่างๆเฟรม แต่วันนี้เราเน้นของแปลกๆเจ๋งๆหน่อยนะ โอ้ของสวยของสวย
ไม่ใช่ครับ
ว้าวเฟรมนี้ไพ่
M ครับ M M ทับ L ครับ
นาซันเล่ อันนี้คนถามเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่ครับส่วนมากถ้าเกิดว่าเป็นหมวกครับ มันจะ พี่ต้องดูรอบหัวพี่ว่ารอบหัวเท่าไหร่ครับ ใช่ครับไอ้พวกไซส์บางทีก็ไม่สำคัญครับไม่สำคัญเท่ารอบหัว รอบหัว52ถึง54 54ถึง59 59ถึง64อย่างเงี้ยครับ
สวยเลยครับเฟรมนี้
ใช่ครับ มันอยู่ที่รอบหัวมากกว่า
ไป <coughs> ของเยอะมากเลย
นี่อยู่ใช่อยู่
เอาทรังก็มีนะครับนี่ สวยไหม กึดๆเลย โอ้โห โรลเลอร์ สวัสดีครับ โอ้เจ๋งอ่ะนี่เทรนเนอร์เนี่ย นึกว่าขาตั้งปืน 4,500 เองนะครับเนี่ย โอ้นี่เบาะอะไรเอ่ย 3D โอ้ใบละ 4,900 แล้วเนี่ย โอเค โอ้ร้านนี้รถสวยร้านนี้รถสวย นี่ ฮูลิแกนฮูลิแกน ขาไก่ตัวนูนก็มีนะครับ สวยเลย นี่เป็น วันแรกของปี67เลยนะครับวันนี้ คนก็เยอะเชียวนะ นี่โปรโมชั่น อันนี้เป็นทัวริงนะ 36,000 สวยเลย ร้านก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับแต่เดี๋ยวเราเน้นๆหาอะไรที่ดู เด่นๆน่าสนใจน่าสนใจนะครับของแปลกๆ โอ้ยโทษครับ โอ้ Cannondale นี่ของคุณเอส
ซื้อไปปั่นได้เลยครับ
สวัสดีครับพ่อค้าวันนี้เอาอะไรมาเด่นๆบ้าง
คันนี้เหรอพี่ ของพี่นั่นแหละ
<laughs> คันนี้เด่นสุดเลยใช่ไหม โอ้โหนี่ราคานี้เบรก EE ด้วยนะเนี่ยโอ้โหดูดิ
ซื้อไปปั่นได้เลยครับ
อัลเตก้าดูจาน
เบาะเพิ่งเปลี่ยน
อ๋อเพิ่งเปลี่ยน
ตีนผีเพิ่งเปลี่ยนโซ่เพิ่งเปลี่ยน
นี่ไงล่ะ โคตรคุ้มอะครับล้อซอนด้าด้วยนะ 40,000 เท่านั้นนะครับทั้งคัน แล้วก็อ c เซสซอรี่เยอะเลยนะ
เอาไป50 บาทพอ อันนี้มันล้อหน้า หมวกถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
สนใจนะมา ติดต่อคุณเอสได้เลย ทั้งคัน 40,000 เท่านั้น ครับผม อยู่ตรงนู้นแหละเดินตรงไปหน่อย ตรงข้ามร้านกาแฟ โอ้โหรถสวยเลยคุณเอส อ้าว ไปดูฟากนั้นต่อ เดินตรงไปที่ร้านผมเองด้วย
ตกลงให้พี่โอนตังค์ให้ลุงร้านก็จ่าย
มันลดแรงต้านนะครับเพราะมันเป็น
ตรงนี้เมื่อกี้เห็น ของเจ๋งๆอยู่นะ โอ้เสื้อสวยนะ มีหลากหลายชนิดนะครับแจ็คเก็ตเสื้อหนาวก็มี โอ้ <laughs> นี่เบงชี่สวย พันเท่าไหร่นะ1,800ใช่ไหม โอ้โหอย่างสวยอ่ะ คันจริงสวยมาก 1,800เท่านั้นนะครับ วาสนาบุญมีวัสวัสนะครับ
วัด
ใช่ไหมสะกดถูกหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับอาจารย์อันวัดเขาชื่ออันวัด
โอ้โหนี่เฟรมเล็กก็มีนะครับ
วาสนา เบบีเบบี
สุดยอดเลย เบงชี่น่าโดนนะครับใครดูอยู่จัดไปเลย
จัดไปครับ
นี่เสื้อก็มี
ตอนที่นั่นน่ะสวยแหละ
นะ
มิ่งปั๊มอยู่ข้าง
นั่นแหละปั๊มด้วย
แล้วข้างหลัง
นี่เสื้อผ้าเท่ๆนะครับนาฬิกาก็มีนะ โอ้โคแมนสวย
ก็เฟรม
จักรยานล้อเดียวก็มีนะเนี่ย พัดลมใช้ได้ด้วยนะเนี่ย พัดลมนี่เท่าไหร่ล่ะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ คนขายไม่อยู่ ใช้ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้พานาคันส้มสวยเลยนะเนี่ย
ใบนี้ก็ของใหม่ นี่ Popper แท้นะ เดี๋ยวตัดด้วยเดี๋ยวยี่ห้อ Popper ของ
นี่เบงชี่ก็ยังอยู่นะ โมนาโก้นะกริปกริป นี่ใครสายปินิก้านะ โอ้โห นี่เอ็กไบก็มีนะ เปอร์โยคาลิบริ3คันรวดเลย ขาไก่ก็มีนะครับ
ลายขาว
ขาไก่2คันรวดเลยเปอร์โย แล้วก็
เนี่ยเจ้าลายนี้
เบอร์ดี้สีขาวนะ เฮ้ยจ้ะ แคนนอนเดลมี BMX ด้วย เอาไปดูกันต่อ นี่สาวกเปนิก้า โอ้โห พานาโซนิกวิวนะ โอ้โห เป็น monocoque frame เลยอันนี้ บลูโน่16 นิ้วก็มี ใครสายมินินะเนี่ย โอ้เล็กซ์มูตันก็มีนะครับเนี่ย 190,000นะครับ สวยมาก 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 มีล้อสเก็ตด้วย <laughs> ล้อสเก็ตคู่อะไรล่ะครับ อ๋อ เจ๋งมาก เอามาร้านนี้บ้างนะโอ้โห ร้านคุ้นๆว่ะ ร้านตัวเองเนี่ย นี่ มีเบียงคีโนวิต้าด้วยนะเนี่ย เบาหยองเบาหยอง 8.1 แม่ค้าขายดีไหมครับ ไปกี่คันแล้ว <laughs> ยังไม่โดนยังไม่โดน นี่รถร้านเราเอง นี่ร้านเราก็มีรถแปลกๆสวยๆนะ Yes, can folding and folding here. It's a Taiwan brand. อ้าวอีกหนึ่งรถพับ ทรงแปลกนะเนี่ยดู แปลกไหมแปลกไหมฟลิกนะครับฟลิกอันนี้ก็ของร้านเราเองเช่นกันนะครับฟลิกล้ออะไรนะพี่ไหนบรรยายสรรพคุณหน่อยสิ
เฟืองล้อบอมตันเฟือง10ฟัน
16 349ใช่ไหม
ไม่ เล็กสุด10ใหญ่สุด24 7 speed
7 speed
สำหรับ Brompton P-Line
โอ้โหแล้วมันดุมของอะไรเนี่ย
ดุมจีนโม่60คลิก
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ
หายากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้หายากทำเอง
ทำเองด้วยสุดยอด เออันนี้มันมียี่ห้อมีอะไรบ้างครับ
นี่จะเป็นยี่ห้อ
โอ้ยทำไมถือแบบเบาจัง
ไม่หนักครับอันนี้
ขอโทษนะครับ
ได้ครับ
เออว่ะเบาว่ะ เออเบาจริงด้วยเออนึกว่าหนักนะเนี่ย มันเป็นโอ้ยลองไม่ได้ครับ <laughs> ลองหัวแตกแน่
มีเพื่อนร่วมทริปเพื่อนคน มีคันละ
มี4คันแล้วนะ
คนอื่นที่ตามเราได้นี่เรา
มีครับมีเด็กครับผมเด็กต่างจังหวัดปั่นกันเยอะครับ
โอเคขอยี่ห้อมันอีกทีนะ
ยี่ห้อ S Home ครับ
S โอเคเป็นของนอกเนาะ
ใช่
โอเค รบกวนสาธิตวิธีใช้หน่อย <laughs> เอ้ยเจอ โอ้มันก็เป็นอารมณ์แบบ เราเรียกล้อเดียวแฟตไบค์ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
แม่
ทางไกลสุดกิโล
ได้100 โลนะครับ
ปั่นทางไกลด้วย
ตามกับแก๊งหรือตามคนเดียวหรือว่าปั่น แล้วไปคนนี้ไม่ได้นะ
ได้
เดี๋ยวนะนี่ปั่นไปจากไหนนะครับ
วันนี้ขับรถมาครับ
อ๋อโอเค
ว่าวันเสาร์รถเยอะ
โอเค
บ้านอยู่กรุงเทพกรีฑา
โอ้ปั่นทางไกลได้อีกต่างหากผมขอลองได้ไหม โอ้ผมล้อเล่นผมล้อเล่น <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ
ใช่ครับเราจะใช้ล้อ36ครับ
อ๋อโอเค นี่มัน129 นิ้วป่ะ
ใช่ครับ129
โอ้โอเคโอเคเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะครับ อ้าวไปกันต่อ แถวแถวนี้โอ้นี่คันนี้คันนี้คันนี้ สวยมากเลย ยอดเลย คันนี้ขายเท่าไหร่ครับพี่ 88,000 TSR ใช่ไหม อ๋อ สวย เฉพาะเฟรมเอ็กไบก็มีนะครับ อุ้ย โทษครับ ไปเดินกันต่อ นี่ ชั้นวางจักรยานยังไงล่ะ ลายไทยนะครับ สวยไหม ถอดเก็บได้ด้วยนะครับ นี่มี พับแล้วเหลือแค่นี้ใช่ไหม สวยเลยครับ มีแบบแผง กับกำแพงก็มีนะครับ นี่ลักษณะนี้ นี่คุณลุงทำเองนะ ยอด นี่ของมือสอง
ผมไม่คุยนะ
<laughs> มาทีไร ผ่านทีไรได้ของร้านนี้ทุกทีเลย มีนู่นกระจุกกระจิกดูดิ
ไม่เคยกินยานะ
ดูสิ ดูสิ เห็นไหม
ไม่เคยกินยาเม็ดเดียวไม่เคยกินเลยแม้แต่เม็ดเดียวนี่เป็นความสัตย์จริงเลย
แอนแอม
ปั่นทุกวันครับวันละ20 โล
ลำเท่าไหร่ครับผม
ไม่มีครับไม่มีเกียร์ดีกว่ามีเกียร์ปัญหาเยอะ นี่มันเบา มีเกียร์แล้วคุณไม่จูนไม่อะไร จัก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 
โอ้
เพราะมันเข้าเกียร์มันพลาดได้ไงเอาเฟืองมันขึ้น ฟิงเกอร์สเปดเรียก
<laughs>
finger speed แบบสมัยก่อนไม่ต้อง ไม่มันเบา
ของน่ารักมากเลย
นี่เบาหวิวเลยเนี่ย
มีทั้งเกี่ยวกับจักรยานและไม่เกี่ยวนะฮะ ครับ
มันจะช่วยอะไรเยอะ
โอ้ ANA
ไม่ได้นะความเร็วก็ล้อมันเล็กไง เขาทำมาญี่ปุ่นทำมาว่าขี่ในเมือง รถแต่ละจราจร แต่บ้านเรา
อันนี้อะไรเอ่ย Bottle ครับ
ซื้อมา10 ปี
ขอแกะดูหน่อย <laughs> อันนี้คืออะไร
เพราะคนหาได้ไง
Panasonic ไทเทเนียม
ผมก็แต่งผมไปเรื่อยอยู่
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้ สวยเลยคันนี้
แต่ขาตั้งไม่มีนะ
เบาหวิว
นี่ก็ซื้อในลาซาด้า200 กว่าบาท
บอมตันเต็มเลยนะเนี่ย โอ้โห ละลานตา
คุณขี่ได้เลยนะ
ของดีๆทั้งนั้น
ขี่แล้วหายไปนะ
นี่
ที่ของผมไปขี่แล้วเขาบอกคุณอยากไปเขาขี่แล้วตำรวจบอกเดี๋ยวขี่แล้วมันหายไป เอามาทัก
สต็อกยังมีอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โคนาโก้สวยๆ ทั้งคัน 45,000 นะครับ สุดยอดเลย อันนี้เป็นโคนาโก้อาลูนะดรีมสวยเลยท่อจีบด้วยนะท่อมะเฟืองด้วย เสื้อโคนาโก้สวยๆเต็ม ดีไหม <laughs> โอ้มีตะเกียบโคนาโก้ด้วยนะ บางร้านก็ยังไม่มาเปิดนะแต่ก็ ส่วนใหญ่ก็เปิดครบแล้วแน่นๆนี่เครื่องไม้เครื่องมือ วินเทจนะเนี่ย เบาะมีแค่นี้ก็มีนะมีแต่ราง เครื่องมือโบราณนะ อ่ะลองข้ามไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึงโอ้คนไทย ดูท่าทางจะเบา อาคารก็จะเป็นรูปตัว C นะก็เดินไปเรื่อยๆนะครับโอ้ เบาะ ST คาร์บอนก็มี โอ้โหดู เฟรม 3T Explore นะ 35,000 Eddie Merckx ยังมีอ่ะ 28,000 ของแรงๆก็มีนะ ข้างในสิมีอะไรเจ๋งๆมั่ง ว้าวอิงสกี้
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ขายด้วยหรือเปล่าครับ
ขายครับ
เท่าไหร่เอ่ย
40,000ครับ
40,000ทั้งคันนะครับโอ้ขอถ่ายหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
รอคันแป๊บ ชุดขับออเตก้า11 สปีด
40,000เองนะเนี่ย
ครับผมครับ
ยอด หลังงานติดต่อได้ที่ไหนพี่
หลังงานติดต่อ
086ครับ 456
5
5444นะโอเคสวยมากเลยนะคันนี้40,000เท่าไหร่นะฮะ
40,000เป๊ะไม่ต่อครับผม
40,000 เป๊ะ ปกตินี่ได้แต่เฟรมนะนี่ได้ทั้งคันนะเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับผม
สุดยอด <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ สามารถบวกได้ครับ
โอ้40,000เองลิงสกี้ ราคาดีดี โอ้ เฟรมสวยเฟรมสวย โรบินฮูด โอ้ โหเป็นคาร์บอนอ่ะใช่
เป็นคาร์บอนที่จะสั่งต้อง
โอ้นี่มีของเก่าด้วย โอ้นี่ Black Strider รุ่นแรกเลยเนี่ย
โอเคครับผม
ยังก็ออกมาจาก museum เลยอ่ะ คันนี้เท่าไหร่นะครับ โอ้7,900เองอ่ะโอ้โหใครเป็นแฟน Strida รีบเก็บเลยนะเนี่ยคันนี้ ขอบคุณครับโอ้สภาพดีมากเลย
มีเบาะโดนแมวตะกุยหน่อยครับผม
โอ้นี่ เลสมูตันนะแน่นๆเลยล้อเทปด้วยนะ420,000 420,000แน่นมากนะ comeback ด้วยนะ ใครสนใจ แวะมาดูได้ อันนี้เป็นร้านไฟ ที่แปลกมากนะครับมาขายตอนกลางวันด้วย test กันยังไงครับ เวลา test ไงครับ test กับอย่างนี้เลย <laughs> ส่องหาของ เฮ้ยแต่สว่างจริงนะเนี่ย
หาไม่เจอ
สว่างกว่าพระอาทิตย์อีกอะดูดิ นี่ Phoenix Light นะครับ แรงมากแรงมาก ล้อโตสะใจ